อ่ะโอเค สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนของคุณครูนะคะ วันนี้เรามาต่อวิชาภาษาอังกฤษที่คุณครูให้ใบงานไปนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนใบงานรอบนี้ก็คือ ใบงานที่หนึ่งนะคะ Weekend chores ก็คืองานบ้านสุดสัปดาห์อ่านักเรียนลองดูงานบ้านสุดสัปดาห์ เป็นเรื่องอายังอยู่บทที่หนึ่งอยู่นะคะของ Me and My Family อ่าโอเค ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะอืมใบงานที่หนึ่งให้นักเรียนดูตารางก่อน ดูตารางว่าเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาทำงานบ้านอะไรบ้าง มีใครบ้างคะ มีทอม sorry sorry มีทอม มีแมรี่ มี mom มี dad อ่าครอบครัวเนี่ยครอบครัวเขาทำงานบ้านอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือ mop the floor mop the floor คุณครูจะพูดไปแล้วให้หนูมาดูคลิปนะคะ ครูจะแปลไปด้วย หนูจะได้รู้ว่ามันคืออะไร อ่า mop the floor ก็คือ อ่า ถูพื้น อ่า ดูซิใครถูพื้นบ้าง มี Mary อ่า เครื่องหมายถูก มี Mary มีแม่ มีพ่อ อ่า number two dust the furniture dust the furniture ก็คือปัดฝุ่น อ่า เฟอร์นิเจอร์อะค่ะ ไอ้พวกโซฟา พวกเครื่องเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้าน มีใครบ้าง มีคุณพ่อ มีคุณพ่อ number three wash the dishes wash the dishes ก็คือล้างจาน มีใครคะ Mary ล้างจาน number four take the trash out take take sorry take the trash out ก็คือทำอะไรคะ ทิ้งขยะ มีใครบ้าง มีทอม แล้วก็ dad number five sweep the floor sweep the floor ก็แปลว่า อ่า กวาดบ้านนะคะ อ่ะอ่ะมาย้ำใหม่ อ่ะ คุณครูลบออกให้หมดก่อน แป๊บหนึ่งนะคะ คุณครูลบ ลบ ลบ ย้ำคำศัพท์ใหม่ค่ะ number one mop the floor ก็คือ ถูพื้นค่ะ number two dust the furniture dust the furniture ก็คือทำปัดฝุ่นทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์นะคะ number three wash the dishes wash the dishes ก็คือล้างจาน อ่าต่อ number four take the trash out take the trash out ก็คือเอาขยะไปทิ้งนะคะ number five Sweep the floor sweep the floor กวาดบ้านค่ะ โอเค เรามาดูข้อที่หนึ่ง เขาถามว่า Who mop the floor? Who แปลว่าใคร ใคร ใครถูพื้น นักให้นักเรียนมาดูตารางนะคะว่า อ่ะ ใครถูพื้น นักเรียนก็ตอบว่า อ่ะ example number one นะคะ ตัวอย่างข้อหนึ่ง mop the floor มี Mary Mom Dad หนูก็เขียนว่า หนูก็ตอบว่า Mary Mom and Dad mop the floor อ่า แล้วก็ใส่จุด ที่คุณครูไม่เติม s ตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามีคนหลายคนนะคะ ไม่ต้องใส่ s เข้าไปนะลูก อืม ถ้ามีคนเดียวนักเรียนค่อยเติม s เข้าไปในคำกริยานะคะ ส่วนข้อสอง number two who does the furniture ใครทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ อ่ะดูแล้วหนูก็มาตอบในนี้ อ่ะ number three who washed the dishes ใครล้างจาน อ่ะดูตารางมา number four who take the trash out ใครไปทิ้งขยะ อ่ะดูตารางมา number five who sweep the floor ใครเป็นคนกวาดพื้น ดูตารางแล้วหนูก็เอามาตอบทำเป็นประโยค อย่าลืมใส่จุด full stop หลังประโยคด้วยนะคะนักเรียน อ่าค่ะ ทีนี้มาต่อใบงานที่สองนะคะ ใบงานที่สองจะเป็น reading time reading time เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Lady Gaga นักเรียนรู้จัก Lady Gaga ไหมคะว่าคือใคร ใครเป็นคนชอบดูซูเปอร์สตาร์นักเรียนก็จะรู้ว่า Lady Gaga คนนี้คือใครนะคะ อ่ะมาดูดีกว่า มาดูมาดู คุณครูจะอ่านแล้วก็จะแปลให้นักเรียนแล้วให้นักเรียนไปตอบคำถามเองนะคะว่าคือยังไง หรือถ้านักเรียนอยากหาข้อมูลเอง หาคำศัพท์เองก็ได้ แต่คุณครูจะเป็นอ่าเป็น guideline ในการทำใบงานให้นักเรียนนะคะอ่ะเรามาดูใบงานต่อมาอ่ะเรื่อง Lady Gaga อ่ะเริ่มนะคะ This is Lady Gaga นี่คือ Lady Gaga a famous American singer singer แปลว่านักร้อง Lady Gaga เนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงนะคะ เป็นชาวอเมริกัน อ่ะ อ่ะต่อนะคะ Her real name is หล่อนชื่อ Stephanie Joanne Angelina Germanotta อ่า Stephanie Joanne Angelina Angelina Germanotta นะคะ She is twenty-five years old หล่อนอายุ ยี่สิบห้า ปี Her her birthday is twenty-eight March เขาเกิดวันเกิดวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคมนะคะ Her mom and dad Her mom and dad ก็คือแม่และพ่อ are Italian but they live in New York เขาเป็นคนอิตาเลียนแต่พวกเขาอาศัยอยู่ที่นิวยอร์กนะคะอ่ะ she ต่อ she has got a sister called Natalie อ่ะ ประโยคนี้นะคะ เขามีน้องสาวชื่อว่านาตาลี she is pretty หล่อนเป็นคนสวยเลยแหละ เป็นคนน่ารัก she อ่ะต่อประโยคนี้ she has she has got straight black hair brown eyes and a long nose เขาเป็นเขามีผม ผมตรง สีดำ แล้วก็มีตาสีน้ำตาล แล้วก็มีจมูกที่โด่งหรือแบบโด่งยาวอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะต่อมา Her favorite color is light purple สีที่หล่อนชื่นชอบก็คืออ่าสีม่วง สีม่วงอ่อนๆนะคะ สีม่วงอ่อน ต่อมา Her favorite food is spaghetti อาหารที่เขาชื่นชอบก็คือสปาเกตตี้นะคะอ่าต่อ she like the pop star Madonna very much เขาอะชอบอ่าซูเปอร์สตาร์ดารานักร้องเนี่ยก็คือโมเดอร์นามากๆ เหมือนแบบเป็นแบบโมเดลที่ทำให้เขาแบบ เป็นนักร้องในวันนี้นะคะ Lady Gaga can play the piano very well. Lady Gaga เนี่ยยังสามารถเล่นเปียโนได้ดีอีกด้วย โอเค คุณครูก็แปลให้นักเรียนพอแบบประมาณนี้เนาะ เราให้นักเรียนไปตอบคำถามเอาเอง อ่ะอย่างเช่น ข้อที่นี้ค่ะ name หล่อนชื่ออะไรคะ อ่าแล้วนักเรียนก็เอามาตอบ nickname nickname ชื่อของเขาชื่อเล่น ชื่อเล่นชื่ออะไร birthday วันเกิดวันที่เท่าไหร่ age อายุเท่าไหร่ country เขาอยู่ประเทศไหน sisters or brothers ก็คือ พี่สาวน้องสาว พี่ชายน้องชายของเขาคือใคร อ่า job อาชีพเขาทำอะไร hair เขามีผมเป็นแบบไหน eyes ตาเขาเป็นแบบไหน favorite color สีที่ชื่นชอบ favorite food อาหารที่ชื่นชอบ favorite singer นักร้องที่เขาชื่นชอบคือใคร นักเรียนก็เอาข้อมูลข้างบนเนี่ยมาตอบในช่องสี่เหลี่ยมนะคะให้ถูกต้อง โอเค อ่ะ โอเค เรามาต่อใบงานที่สามนะคะนักเรียน ใบงานที่สาม guess who guess who ก็คือเดาดูซิว่าในรูปเนี่ยเป็นใครคือใคร เดี๋ยวครูก็จะไกด์นิดนึงแล้วเดี๋ยวคุณครูหาคำศัพท์ใบงานให้นักเรียนศึกษาดูนะคะ ว่าแต่ละคำศัพท์เนี่ยแปลว่าอะไร คุณครูอาจจะบอกไม่หมดนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกกันนะ โอเค เริ่ม อ่ะเขาเฉลยมาแล้วข้อที่หนึ่งนะคะ ฮาเลน ฮาเลนดูซิใช่ลักษณะเขาหรือเปล่า ฮาเลน had got short ผมสั้นนะคะ curly ผมหยิกหยิกหยิก black hair มีผมสีดำ black hair ต่อมา she got a glasses มีแว่น เหมือนคุณครูเลย she got a glasses she got brown brown eyes มีตาสีน้ำตาลใช่ไหม ฮาเลนมีตาสีน้ำตาลใช่ไหม and freckles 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 ก็คือมีกระนะคะ มีกระ โอเค อ่ะ มาต่อนะคะเด็กๆ อ่ะ ต่อมาดูซิใครคือ Who is Francine had got short สั้นอีกแล้ว มีผมที่สั้น straight ผมตรง Red hair มีผมสีอะไรคะ ดูซิคนไหน She got green eye green eye มีตาสี สีอะไร สีเขียว She has a she hasn't got freckles หล่อนไม่มีกระที่หน้านะคะ ลองดูซิคนไหน อ่ะต่อมา Susan Susan had got a short had got short ผมสั้น Brown hair ผมสีน้ำตาล She is she has sorry she has got freckles มีกระ She's got brown eye ตาสีน้ำตาลอีกแล้ว ลองดูว่าเป็นใครนะคะ อ่า next อลัน อลัน had had got short ผมสั้น straight ผมตรง brown hair ผมสีน้ำตาล he เอ๊ะ พอเริ่มเป็น he แล้วอ่ะ he ใช้กับผู้หญิงหรือผู้ชายคะ อันนี้คือเดาคำตอบง่ายเลยว่า เขาไม่ใช่ผู้หญิงแล้ว เพราะว่าเขาใช้คำว่า he he ก็ต้องเป็นใครเอ่ย ก็ต้องเป็นผู้ชายนะคะ ก็ลองดูว่า เอ้ย ผู้ชายคนไหน อ่า he ha- hasn't got freckles เขาไม่มีกระ He got brown eyes มีตาสีน้ำตาล ลองดูซิ ผู้ชายคนไหน ครูก็ เอ๊ะ คนไหน ลองดูสิคะ อ่า next ต่อไปนะคะ เป็น ใช้สีเขียว เป็น Dan Dan has got short สั้น straight ตรง black hair ผมสีอะไรคะ He hasn't got freckles ไม่มีกระ He got black eyes มีตาสีดำ คุณครูเดาให้แค่นี้ให้นักเรียนไปหาเอาเองต่อนะคะว่า แต่ละคนเนี่ยคืออยู่ในบับเบิลไหนอยู่ในวงกลมอันไหนตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะนักเรียน โอเค อ่ะ มาต่อนะคะ ใบงานสุดท้ายแล้วค่ะ กับภาษาอังกฤษที่นักเรียนไม่ชอบเรียน แต่คุณครูชอบมีใบงานให้ทำตลอดนะคะ ใบงานที่สุดท้าย My Family ก็คือว่าให้นักเรียนเนี่ยอ่านข้อมูลเนี่ยนะคะ ข้อมูลที่อยู่ในนี้ตื้อตื้อตื้อดูซิว่าเป็นใคร แล้วนักเรียนก็เอาคำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ มาตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง แต่วันนี้คุณครูก็จะช่วยนักเรียนทำใบงานนะคะ คุณครูใจดีไหม <laughs> ใจดีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเขียนคำศัพท์ให้ก่อนเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ มาต่อมา อ่ะ คุณครูเขียนให้แล้วนะคะ คำแรก คำแรก kind kind ใจดีมีน้ำใจ อ่ะ ต่อ generous generous ใจกว้าง เอื้อเฟื้อ อ่ะ next brother brother พี่ชายหรือน้องชาย next member members เติม s นะคะ แปลว่าสมาชิก อ่ะ good good แปลว่าดี next brave brave กล้าหาญ clever clever ฉลาด wonderful wonderful ยอดเยี่ยม อ้าว ทำไมเป็นอย่างนี้ ยอดเยี่ยม มหัศ มหัศจรรย์ ยอดเยี่ยมเฉยๆก็ได้ อ่ะ โอเค อ่ะ ต่อนะคะ grandfather ก็คือปู่หรือตา ทีนี้เรามาดู เรามาดูเนื้อหากันนะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟัง แล้วก็แปลๆนิดนึง ให้นักเรียนไปใส่คำตอบเองเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ มา Hi my name is Lola ฉันชื่อลอล่า I am nine years old and I live in London. ฉันอายุ เก้า ปีและอาศัยอยู่ที่ลอนดอน I have a ตืดตืดตืด family เขามีอะไร family อ่ะ เอาคำข้างบนมาใส่ which I love very much. เขารักครอบครัวเขามากๆนะคะ There are six ตืดตืดตืด in my family. อ่า มีหกใน my family มีหกในครอบครัวคืออะไร เอาคำมาใส่นะคะ They are my grandparents. อ่ะ มาต่อนะคะ อ่ะ They are my grandparents. อ่ะ มีปู่ย่าตายาย my parents มีครอบครัว มี me ก็คือตัวฉันเอง คนที่เล่านะคะ and my brothers พี่ชายหรือน้องชาย My name is Paul. ดูสิ my อ่ะ ของชื่อ Paul คือใครนะคะ He is very ตึ๊ดตึ๊ด to time เขาอะไรมากๆนะคะ อ่ะ เติมลงไป ต่อค่ะ My grandmother's name is Ginny.
นักเรียนอย่าลืมเอาชื่อนะคะมาใส่ข้างบนนี่ว่าแต่ละคนนะชื่ออะไร ก็จากเนื้อเรื่องเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็เนี่ยจะอ่านให้ฟังแล้วนักเรียนก็ดูนะคะ She is a good cook and a ตืดตืดตืด woman เขาเนี่ยทำกับข้าวได้แบบดีได้อร่อยมาก แล้วเขาก็เป็นคนเป็นผู้หญิงที่จุดจุดจุดเป็นผู้หญิงอะไรอะต่อ My father's name is Jack. My father คุณพ่อชื่อแจ็ค นักเรียนว่าคุณพ่อคือคนไหนเนี่ยสองคนนี้แหละผู้ชายนะคะ มีสองคนนั่นแหละจะคนไหนนักเรียนก็ลองดูแล้วก็เอาคำว่าแจ็คไปใส่ในชื่อนะคะอะต่อ He is อ่ะตืดตืดตืด firefighter คืออะไร firefighter ลองเปิดคำศัพท์ดูว่าเขาคือใคร เป็นคนที่ who help a lot of people in danger คืออาชีพอะไรที่ชอบช่วยเหลือคนที่กำลังตกอยู่ในอันตรายนะคะอ่ะต่อ My mother's name is Nanny คุณแม่ ชื่อ Nanny คุณแม่คนไหน อ่ะสองคนนี้แหละ คุณแม่ใคร หนูก็เอาชื่อมาใส่ ชื่อมาใส่นะคะ Nanny คนไหน She is a nurse and she is always ตืดตืดตืดอ่ะ มา ต่อ My ตืดตืด name is Dylan. He is six years old. เขาอายุหกปี น่าจะเป็นคนไหนในรูปนะคะ ลองดู He คือผู้ชายแล้วไม่ใช่ผู้หญิงแล้วใช่ไหม He is ตืดตืดตืด and very funny เป็นคนที่สนุกสนานนะคะ ตลก We got along very well เออก็คือพวกเราเนี่ยเข้ากับคนอื่นได้ดีมากๆ I really love my family. ฉันรักครอบครัวของฉันที่สุดเลย อ่า ทีนี้คุณครูแปลให้แล้วนะคะ ให้นักเรียน หาคำตอบข้างบนเนี่ยมาใส่ให้ถูกต้อง แล้วก็เอาชื่อไปใส่ข้างบนด้วยนะคะ ใบงานชิ้นสุดท้ายทำให้ถูกนะคะ นักเรียนครูมีคะแนนให้ทุกคนสู้ๆ เทอมนี้ดูซิใครจะคะแนนนำที่สุด โอเคค่ะ